กราบสวัสดีคุณตำรวจครับ
สวัสดีครับ
I love you.
พรุ่งนี้วันแห่งความรักพอดีเลย
วันที่ 16 กุมภานี้วันเกิดผมครับ ผมอายุครบ 33 ปี ขอคุณตำรวจอวยพรล่วงหน้าให้ผมหน่อยครับ
ขอให้โชคดี
อาเมน ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ พระเยซูรักคุณตำรวจ ทำไมครับ วันนั้นผมเอาคุณตำรวจลง TikTok ไป เขาบอกว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบตำรวจทางหลวงครับ
ฮะ คนถูกจับไม่มีใครชอบหรอก
อ๋อ ถ้าคนถูกจับไม่มีใครช่วย เขาบอกว่าหากิน ช่องทางหากิน ผมเลยว่าไปเลยครับ เขาทำตามหน้าที่
วีออสขาว วีออสขาว 04123 วีออสขาว 04123
ขอบคุณคุณตำรวจทุกท่านครับ ขอพระเจ้าพระเยซูอวยพรครับ เชื่อพระเยซูไม่ขาดทุนครับ รู้จักแล้วจะรักเอง พระเยซูรักทุกท่านครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับ